นายจ้างเขาก็เป็นคนอารมณ์รุนแรง แล้วก็มักทะเลาะกับภรรยา ในสัญญาบอกไว้ว่านอกจากค่าแรงชั่วโมงละ 18 เหรียญแล้ว ก็จะได้ OT ด้วย จะได้ทิปด้วย แต่ในทางปฏิบัติแล้วไม่ แต่พอเจ้านายคนเก่าเขาแจ้งไปว่าน้องสองคนนี้ไม่ทำงานกับเขาแล้วในการขอ PR เนี่ยก็จะหมดสิ้นนะฮะแต่ที่แคนาดานี่คงจะพอกันทีนะครับ ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีแคนาดาครับ อยากจะบอกอะไรกับนายจ้างไหมน้องเขาบอกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ FreemanGTA อิสระชนคนโตรอนโต ไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านการย้ายมาแคนาดานะครับ แต่ถ้าคุณคิดอยากจะมาคุณควรจะต้องรู้ข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ของคุณเองและครอบครัวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 มกราคมนะครับ ตอนนี้เวลา 5โมงเย็น39 นาทีถ้าเป็นเมืองไทยก็ตี 5:39 ของเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านที่มาชมคลิปนี้นะครับ โดยเฉพาะ FC ของผมนะครับผมจะพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมเคยเกริ่นไว้เมื่อก่อน พูดคร่าวๆแล้วล่ะ เป็นเรื่องราวชีวิตของน้องคนไทยสองคนนะครับที่มาแคนาดา แล้วถูกนายจ้างเอาเปรียบนะครับ แล้วน้องสองคนเขาก็เลยรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ทางกฎหมายนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเรื่องราวคร่าวๆมันเป็นยังไง ผมทำเป็นวิดีโอของจาก Notebook LM ไว้นะครับ ลองไปดู แล้วเดี๋ยวผมจะมาขยายความตอนท้ายนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของคนไทยคู่หนึ่ง ที่ความฝันอยากจะไปทำงานที่แคนาดาเนี่ยกลับกลายมาเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ ที่พวกเขาต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากความหวังเต็มเปี่ยมเลย แต่สุดท้ายกลับต้องมาเจอกับความจริงที่มันไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันถูกสรุปไว้ในคำพูดของคุณไผ่ประโยคนี้เลยครับ งานหนักมันไม่เท่าไหร่ แต่เขาไม่ตรงไปตรงมา เอาละครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคุณไผ่กับคุณเป็ดนะครับสองคนไทยที่แบกความฝันเต็มกระเป๋าเลย เดินทางไปถึงเมืองเฟรเดริกตันที่รัฐนิวบรันสวิกประเทศแคนาดา ก็เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมานี่เอง เดินทางมาด้วยวีซ่าประเภทที่เรียกว่า Close Work Permit ซึ่งวีซ่าตัวนี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญเลยก็คือ มันจะล็อกตัวคนทำงานไว้กับนายจ้างแค่คนเดียวครับ พูดง่ายๆ คือจะไปเปลี่ยนงานตามใจชอบเนี่ยไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คุณแฟนของคุณไผ่ที่มาด้วยกันเนี่ยในฐานะผู้ติดตาม กลับได้วีซ่าอีกแบบหนึ่งครับ เขาเรียกว่า Open Work Permit ซึ่งอันนี้เนี่ยโอ้โหอิสระกว่ากันเยอะเลย คือจะไปทำงานกับนายจ้างคนไหนก็ได้ในแคนาดา แต่พอเริ่มงานไปได้ไม่นานเท่านั้นแหละครับ ความฝันสวยหรูที่วาดไว้ก็เริ่มมีรอยร้าว เพราะว่าความจริงที่เจอมันคนละเรื่องกับที่ตกลงกันไว้ในสัญญาเลยครับ เรียกได้ว่าต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ลองมาดูกันชัดๆเลยนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน คือถ้าดูในสัญญาเนี่ยโอ้โห ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยครับ แต่พอเอาเข้าจริง สิ่งที่พวกเขาเจอเนี่ยมันตรงกันข้ามเลย และไอ้ช่องว่างตรงนี้เลยครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด คือการเอาเปรียบเนี่ยมันมาทุกทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่จ่ายค่าล่วงเวลา ไม่จ่ายค่าจ้างวันหยุด เงินทิปที่ควรจะได้เนี่ยก็โดนยึดไปหมดเลย ที่หนักไปกว่านั้นคือไม่เคยให้สลิปเงินเดือนเลยสักใบครับ แล้วลองคิดดูนะครับ ยังมีขอให้ช่วยพัฒนาสูตรเบเกอรี่ให้อีก 3 เดือนเต็มๆ โดยที่ไม่มีค่าจ้างให้เลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว คือมันเกินไปมากครับ พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไป มันก็ไม่แปลกเลยครับ ที่พวกเขาจะรู้สึกท้อแท้ เสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง มันบีบคั้นมากๆ จนถึงขั้นที่คิดว่าไม่น่ามาเลยจริง ๆ อยู่เมืองไทยอยู่เชียงใหม่ก็ดีอยู่แล้ว คือมันเป็นความรู้สึกของคนที่สิ้นหวังมากๆ ในต่างแดนเลยครับ แต่ว่านะครับ แทนที่จะยอมแพ้ พวกเขากลับตัดสินใจว่าไม่ยอมครับ ต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อสิทธิของตัวเอง เพื่อความถูกต้องครับ แล้วการต่อสู้ของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ อย่างแรกเลยคือ รวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่มี จากนั้นก็ติดต่อหน่วยงานด้านแรงงานของที่นั่นเลย และจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือการติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากชุมชนคนไทยในแคนาดา ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับ ที่กลายมาเป็นเหมือนที่พึ่งสุดท้าย คอยให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา แถมยังช่วยเป็นล่ามให้อีกด้วยครับ แล้วในที่สุดก็เหมือนเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับ พวกเขาไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าพิเศษตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า Open Work Permit for Vulnerable Workers ชื่อยาวหน่อยนะครับ แต่วีซ่าตัวนี้แหละครับคือทางออกเลย มันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือแรงงานที่ถือ Close Work Permit แล้วกำลังโดนนายจ้างเอาเปรียบหรือทารุณกรรมโดยเฉพาะเลย คือมันเป็นเหมือนกุญแจที่จะปลดล็อกให้พวกเขาเป็นอิสระจากนายจ้างคนเดิมได้นั่นเองครับ แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ หลังจากที่ยื่นเรื่องพร้อมกับหลักฐานทั้งหมดไป ในที่สุดวีซ่าของคุณไผ่ก็ได้รับการอนุมัติให้เปลี่ยนเป็น Open Work Permit ได้สำเร็จ โอ้โห นี่คือชัยชนะก้าวแรกที่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าตอนนี้คุณไผ่เป็นอิสระแล้ว สามารถเดินออกมาจากนายจ้างคนนั้น แล้วก็ไปหางานใหม่ที่ไหนก็ได้แหละครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบนะ เพราะพวกเขากำลังจะต้องเจอกับอุปสรรคด่านต่อไป ซึ่งคราวนี้มันเป็นปัญหาเชิงระบบที่ซับซ้อน และรับมือได้ยากกว่าเดิมเยอะเลยครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พอนายจ้างเก่ารู้เรื่องเข้า เขาก็เล่นไม่ซื่อเลยครับ ไปแจ้งข้อมูลเท็จกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง บอกว่าคุณไผ่กับคุณเป็ดขาดงาน แค่นี้แหละครับ เรื่องใหญ่ก็ตามมาทันทีเลย และผลจากการแจ้งเท็จครั้งนั้น ก็คือพวกเขาถูกบีบด้วยเวลาครับ มีเวลาแค่ 30 วันเท่านั้น ย้ำนะครับ 30 วัน ในการที่จะต้องไปหานายจ้างคนใหม่ให้ได้ ซึ่งนายจ้างคนใหม่เนี่ยต้องเข้าร่วมโปรแกรมที่เรียกว่า AIP หรือ Atlantic Immigration Program ของแคนาดาสำหรับผู้ที่ต้องการย้ายถิ่นฐานไปทำงานและอยู่อาศัยในจังหวัดแถบมหาสมุทรแอตแลนติก โดยมีนายจ้างสนับสนุนด้วยนะ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ในการยื่นขอ PR หรือว่าสถานะผู้พำนักถาวรของพวกเขาเอาไว้ คือมันเป็นเงื่อนไขที่โหดมากครับ แล้วภารกิจนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในเมืองเล็กๆ อย่างเฟรเดริกตันตำแหน่งงานมันก็มีจำกัดอยู่แล้ว การแข่งขันก็สูง แล้วนี่ยังต้องไปหานายจ้างที่เข้าร่วมโปรแกรมพิเศษแบบนี้อีก ทั้งหมดนี้ภายในเวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยนะ มันจะไปหาทันได้ยังไงกันล่ะครับ สุดท้ายก็เป็นไปตามคาดครับ เมื่อทำตามเงื่อนไขที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้นั้นไม่ทันเวลา ผลลัพธ์ก็คือ ความฝันในการตั้งรกรากที่แคนาดาของพวกเขาก็ต้องจบลง การยื่นขอ PR ถูกยกเลิกไป เป็นเรื่องที่น่าเสียดายและน่าเจ็บใจมากครับ จากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมีบทเรียนราคาแพงมากๆ ที่คุณไผ่กับคุณเป็ด อยากจะฝากถึงทุกคนเลย โดยเฉพาะคนที่วางแผนจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ คือเราต้องป้องกันตัวเองครับ 1 เลยคือบันทึกชั่วโมงทำงานของตัวเองไว้เสมอ 2 คือเก็บสลิปเงินเดือนทุกใบ ถ้าเขาไม่ให้ต้องทวง 3 คือสัญญาจ้างงาน อ่านให้ละเอียดแล้วเก็บไว้ให้ดี และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองครับ ต้องศึกษาเรื่องกฎหมายแรงงานของประเทศนั้นๆ ไว้เลย ถึงแม้ว่าความฝันในการขอ PR จะต้องพังลงแล้ว แล้วก็ต้องเจอกับเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆ แต่เรื่องราวของพวกเขายังไม่จบนะครับ มันยังคงดำเนินต่อไป แต่ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วสิ่งที่มันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ คือมุมมองของพวกเขาในวันนี้ อย่างที่คุณเป็ดพูดไว้เลยครับว่า เหมือนกับขอบคุณประสบการณ์แย่ๆที่เข้ามาด้วยซ้ำเพราะมันทำให้พวกเขาแข็งแรงขึ้น เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย คือเป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าจริง ๆ ครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องราวของคุณไผ่กับคุณเป็ดเนี่ย มันทิ้งคำถามสำคัญมากๆ ไว้ให้เราได้คิดตามกันว่า สุดท้ายแล้วในระบบตรวจคนเข้าเมืองที่มันซับซ้อนขนาดนี้คำว่ายุติธรรมสำหรับแรงงานข้ามชาติ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดเนี่ย มันมีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วระบบที่บอกว่ามีไว้เพื่อปกป้องพวกเขาเนี่ย มันทำงานได้จริงแค่ไหนกันแน่ครับ
เป็นไงบ้างครับดูวิดีโอคร่าวๆไปแล้วนะครับ รู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขยายความนิดหนึ่ง คือน้องคนนี้เขาเป็นสองสามีภรรยา น้องผู้หญิงเขาชื่อเป็ดน้องผู้ชายชื่อไผ่ น้องไผ่เนี่ยได้รับการติดต่อจาก นายจ้างคนไทยที่เขาเปิดร้านอาหารที่แคนาดาที่จังหวัดนิวบรันสวิกนะครับ มาทำงานอย่างถูกกฎหมายนะครับ ก็ได้ Close Work Permit มาสำหรับน้องผู้ชายนะครับ ก็คือต้องทำงานภายใต้ นายจ้างคนนี้ ส่วนน้องผู้หญิงที่มาด้วยก็เป็นผู้ติดตามนะครับ รัฐบาลแคนาดาเขาก็ใจดีเขาออก Open Work Permit ให้นะครับ ก็คือนะครับระหว่างนั้นเนี่ย น้องทั้งสองคนนะเขาก็อยู่ในบ้านของนายจ้างด้วยนะครับแล้วก็ มีปัญหานะครับนายจ้างเขาก็เป็นคนอารมณ์รุนแรงแล้วก็มักทะเลาะกับ ภรรยา แค่นั้นมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าหลักๆคือนายจ้างเขาเอาเปรียบ ในสัญญาบอกไว้ว่านอกจากค่าแรงชั่วโมงละ18เหรียญแล้ว ก็จะได้ OT ด้วยถ้าทำเกินนะครับแล้วก็ จะได้ทิปด้วยนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วไม่มีทิปไม่มี OT นะครับทนมาได้ประมาณ3เดือนสุดท้าย น้องเขา ก็ออกจากบ้านนั้นนะครับ แล้วเขาก็ ไปร้องเรียนกับหน่วยงานรัฐบาลแคนาดาหน่วยงานรัฐบาลเขาก็ ใจดีนะครับเขาก็ช่วยเหลือ เขาก็เปลี่ยน ไอ้ work permit ตัวนี้จาก closed work permit เป็น open work permit เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งสองคนก็จะได้ open work permit ทั้งสองคน มีสิทธิ์ที่จะไปหางานทำที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วน้องเขาก็ไปได้งานร้านไทยร้านไทยเอ็กเพรสคุณลองไป search ดูก็ได้นะครับร้านนี้ดัง ไทยเอ็กเพรสเนี่ยผมขออธิบายนิดนึง เขาจะมีสาขาใน food court ทั่วแคนาดาเลยคุณคิดดูว่าเขาใหญ่โตขนาดไหนครับผม เจ้าของเป็นคนจีนแล้วเขาก็ช่วยเหลือน้องคนนี้ได้ เขายินดีช่วยเหลือเลยแหละนะฮะ ในขณะเดียวกันเจ้านายคนไทยเขาพอเห็นน้องเขาออกไปแล้วใช่ไหม เขาก็โทรไปแจ้งกับทางการเช่นกันว่าน้องสองคนนี้ไม่ได้อยู่ under เขาแล้วนะ ขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นเนี่ย น้องสองคนเขาได้เดินเรื่องขอ PR ไปแล้วด้วยแล้วก็มีการดำเนินการไประดับหนึ่ง แล้วก็เสียตังค่าธรรมเนียมไปแล้วด้วยกระบวนการก็ดำเนินไป แต่พอเจ้านายคนเก่าเขาแจ้งไปว่า น้องสองคนนี้ไปทำงานกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการขอ PR เนี่ยก็จะหมดสิ้นนะฮะจะไม่ดำเนินการต่อ โดยที่ทางการเขาให้เวลา30วันในการที่น้องเขาจะเปลี่ยนเจ้านายใหม่โดยที่เจ้านายใหม่เนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้โครงการ AIP แต่น้องเนี่ย เขาหางานใหม่ไม่ได้ที่อยู่ภายใต้โครงการ AIP นะแต่ร้านไทยเอ็กเพรสเนี่ยเขาไม่อยู่ใต้ AIP ภายใน30วันน้องเขาหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการขอ PR นั่นก็เลยระงับยกเลิกไปเลยนะครับ น้องเขาก็เลยเคว้ง แต่ไอ้ work permit เนี่ยยังอยู่นะครับยังอยู่ แล้วก็ใกล้หมดแล้วด้วย จังหวะเดียวกันนะน้องเขาก็ดิ้นรนไป search เจอ กลุ่มหางานใน Facebook ก็มีร้านไทยร้านหนึ่งที่ British Columbia อยู่วิกตอเรียก็คือมันต้องข้ามประเทศเลยนะข้ามจากตะวันออกไปตะวันตก ก็น้องเขาก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นนะครับเจ้านายใหม่ก็ใจดีนะครับก็มี ร้านอาหารไทยด้วยแล้วก็ร้านซูชินะครับตอนนี้น้องเขาก็ทำอยู่ที่นั่น แต่หลังจากนี้ไปเนี่ย น้องเขาคง ไม่ดำเนินการเรื่องขอ PR ของแคนาดาแล้วพูดง่ายว่า ไม่คิดจะอยู่แคนาดาแล้วล่ะนะครับเพราะว่าน้องเขา รู้สึกผิดหวังในหลาย ๆ เรื่องนะครับ น้องเขามีความตั้งใจที่จะไปออสเตรเลีย เพราะว่าที่แคนาดาเนี่ยเขาไม่สามารถให้คนลงทะเบียนเรียน แล้วก็มีผู้ติดตามได้ ผู้ติดตามก็ต้องลงทะเบียนเรียนด้วย อันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ที่เมื่อก่อนจะได้ทุกคนที่มาเรียนปุ๊บไอ้คนหนึ่งก็เป็นผู้ติดตามได้ แต่ตอนนี้รัฐบาลแคนาดาเขาจำกัดให้เหลือแค่เฉพาะพวกปริญญาโทปริญญาเอกขึ้นไปอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าวิชาชีพที่น้องเขาจะเรียนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ระดับนั้นนะครับ น้องเขาเลยคิดว่าถ้าไปเรียนสองคนพร้อม ๆ กันเนี่ยคงค่าใช้จ่ายมหาศาลแน่ๆนะครับยิ่งไม่ได้เป็น PR ด้วยจะต้องจ่ายค่าเรียนแพงขึ้นเยอะเลยนะครับ น้องเขาเลยตั้งใจว่าพอหมดตรงนี้ก็จะไปลงทะเบียนเรียนที่ออสเตรเลียต่อไปนะครับก็ขอให้สองคนโชคดีนะครับ ขอให้มีอนาคตที่สดใสแล้วกัน แต่ที่แคนาดานี่คงจะพอกันทีนะครับ ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีแคนาดานะครับ แต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าอะไรมันเป็นอะไรกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการการจ้างงานที่ไม่ค่อยจะเป็นธรรมเท่าไหร่สำหรับผู้ที่ถูกเอาเปรียบนะครับ ถามว่าเป็นธรรมไหมทางกฎหมายก็บอกว่าถ้าผิดก็ร้องเรียนได้นะครับ แต่กระบวนการดำเนินการแต่ละขั้นตอนเนี่ยช้าเหลือเกินเรื่องช้ามากแล้วก็โยนกันไปโยนกันมาครับ ก็อยากให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองไทย แล้วคิดอยากจะมาทำงานแคนาดา ก็ขอให้คิดดีๆหรือถ้าอยากมาจริงๆ ก็อยากจะให้ตรวจสอบหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะนายจ้างคุณสามารถน่าจะสมมติว่านายจ้างที่เขาจ้างคุณเนี่ย คุณก็ลองไปดูรีวิวร้านเขาก็ได้นะดูรีวิวแต่แค่นั้นมันก็ยังไม่พอแต่สุดท้ายจริง ๆ แล้ว ถ้ามาแล้วรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบคุณต้องไปแจ้งนะฮะแจ้งแล้วก็โดยรวบรวมหลักฐานการเข้างานทุกอย่างนะครับ การถูกเอาเปรียบยังไงอะไรอย่างนั้น แล้วก็ไปแจ้งนะครับ โดยเฉพาะ pay stub นะครับ ก็คือสลิปเงินเดือนพวกนี้คุณควรจะเก็บไว้ถ้าเขาไม่ให้ก็ขอนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณต้องการจะขอ PR ก็ต้องมีหลักฐานเรื่องการเสียภาษีพวกนี้ไปยื่นให้เขาด้วยมันจะช่วยได้มากนะครับ ว่าคุณเสียภาษีให้ประเทศแคนาดานะครับ ก็มาเล่าให้ฟังให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ผมลองถามน้องเขานะครับว่าอยากจะบอกอะไรกับนายจ้างไหมนายจ้างคนที่เขาทำไม่ดีให้กับน้องเขาอะนะครับ น้องเขาบอกว่าก็ขอบคุณที่ทำให้เข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้น ก็รู้สึกว่าน้องเขา มองเชิงบวกนะครับ ถึงแม้จะโกรธแค้นก็เถอะแต่ว่าก็มองในแง่ดีว่าอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้ พวกเขาเข้มแข็งขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าช่วยสุภาพด้วยนะครับ อย่าเอามุมมองตัวเองเป็น ตัวตั้งแล้วก็ตัดสินว่าคนอื่นที่ไม่เหมือนตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวอะไรงั้นมันไม่ใช่ คุณอาจจะโชคดีที่ประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของคุณเองแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะ เก่งหรือโชคดีเหมือนคุณนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือญาติพี่น้องก็แชร์ไปนะครับ พบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ